นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักขิกาเมจารูเปคิริสิขารตเตจันตาริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตารุวนาคาหเนเคหาวันตุมิเขเต โอมาชยันตุเทวาวริสเมยาคาคันธปนาคัง ตีสันตาสันติเกยังมุนิรวัจนังสาตโวเมสุนันตุ พุทธสาวนาการโรอายัมมทันตา ธัมมสาวนาการโรอายัมมทันตา สังฆสาวนาการโรอายัมมทันตา นามาพทะ
นามาพทะ
จัพพกสะ
จัพพจัสสะ
อุอังอา
อุอังอาอา
จัพพจสุ
จัพพจสุ
อุพระนาอัง
อุพระนาอัง
ปรหันตุติ เกสานิมนต์มา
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 ลูกหลาน
ลูกหลาน
ขออาราธนานิมนต์
ขออาราธนานิมนต์
พระอินทร์
พระอินทร์
พระพรหม
พระพรหม
พระยมราชเจ้าทั้งหลาย
พระยายมราชเจ้าทั้งหลาย
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
เทพไทยเทวา
เทพไทยเทวา
ทั้งสามสิบภพภูมิก็ดี
ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิก็ดี
ขออาราธนานิมนต์
ขออาราธนานิมนต์
ปู่ทั้งร้อยแปดพระองค์
ปู่ทั้งร้อยแปดพระองค์
ปู่ขุนทอง
ปู่ขุนทอง
ปู่ขุนทึ่ง
ปู่ขุนทึ่ง
ปู่ขุนดาบ
ปู่ขุนดาบ
หลวงปู่วิโรจน์
หลวงปู่วิโรจน์
หลวงปู่พ่านขาว
หลวงปู่พ่านขาว
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
พระฤาษีนารอ
พระฤาษีนาร
พระฤาษีออดปอด
พระฤาษีออดปอด
พระฤาษีคัสมร
พระฤาษีคัสมร
พระฤาษีชมฤดี
พระฤาษีชมฤดี
พระฤาษีเหล็กไหล
พระฤาษีเหล็กไหล
พระฤาษีตาไฟ
พระฤาษีตาไฟ
พระฤาษีตาทัว
พระฤาษีตาทวน
พระฤาษีตามั่ว
พระฤาษีตามั่ว
พระฤาษีนาลาย
พระฤาษีนาลาย
พระฤาษีนางัว
พระฤาษีนางัว
พระฤาษีมรกต
พระฤาษีมรกต
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
นาคทั้งสี่เหล่า
นาคทั้งสี่เหล่า
หรือทั้งสี่สี
หรือทั้งสี่สี
บ่ว่าสิเป็นสีดำก็ดี
บ่ว่าสิเป็นสีดำก็ดี
สีทองก็ดี
สีทองก็ดี
สีลุงก็ดี
สีลุงก็ดี
สีเขียวก็ดี
สีเขียวก็ดี
หรือขออัญเชิญ
หรือขออัญเชิญ
ทั้งสิบสามวัง
สิบสามวัง
ลงมาหาลูกหาหลาน
ลงมาหาลูกหาหลาน
เพื่อสวดมนต์ข้ามปี
เพื่อสวดมนต์ข้ามปี
ให้มีโซ่
ให้มีโชค
ให้มีลาภ
ให้มีลาภ
ให้มีอายุวันนะ
ให้มีอายุวันนะ
สุขาภาละ
สุขาภาละ
บ่ว่าสิคิดสิ่งใด
บ่ว่าสิคิดสิ่งใด
คิดว่าเป็นตาได้
คิดว่าเป็นตาได้
ก็ขอให้ได้
ก็ขอให้ได้
ก็ขอให้มี
ก็ขอให้มี
ขอให้เป็น
ขอให้เป็น
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ณท่านด่วน
ณท่านด่วน
ด้วยเถิด
ด้วยเถิดสาธุสาธุ
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
ชัยยันโต
โตยัญชัยชัยยันติปริยัญชัยชัยโตยันยันโตชัยชัยยันติริทิตังชัยยันยะชัยโตติยัญชัยโตติยันติชัยมาโยยัญชัยติเยเตติชัยโยชัยยันยันโตชัยชัยยันโต
โตยันชัย
ชัยยันติปริยัญชัยชัยโตยันยันโตชัยชัยยันติริทิตังชัยยันยะชัยโตติยัญชัยโตติยันติชัยมาโยยัญชัยติเยเตติชัยโยชัยยันยันโตชัย
ชัย
ยันโตโตยัญชัยชัยยันติปริยัญชัยชัยโตยันยันโตชัยชัยยันติริทิตังชัยยันยะชัยโตติยัญชัยโตติยันติชัยมาโยยัญชัยติเยเตติชัยโยชัยยันยันโตชัย
ชัยยันโต
โตยัญชัยชัยยันติปริยัญชัยชัยโตยันยันโตชัยชัยยันติริทิตังชัยยันยะชัยโตติยัญชัยโตติยันติชัยมาโยยัญชัยเยเตติชัยโยชัยยันยันโตชัย
ชัยยัน
โตโตยัญชัยชัยยันติปริยัญชัยชัยโตยันยันโตชัยชัยยันติริทิตังชัยยันยะชัยโตติยัญชัยโตติยันติชัยมาโยยัญชัยติเยเตติชัยโยชัยยันยันโตชัย
ชัยยันโต
โตยันชัยชัยยันติปริยันชัยชัยโตยันยันโตชัยชัยยันติริทิตังชัยยันยะชัยโตติยันชัยโตติยันติชัยมาโยยันชัยติเยเตติชัยโยชัยยันยันโตชัย
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ปีใหม่นี้
ปีใหม่นี้
ขอให้ลูกให้หลาน
ก็ขอให้ลูกให้หลาน
มีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภ
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ปราศจากข้อโศก
ปราศจากข้อโศก
โรคภัยต่างๆ
โรคภัยต่างๆบ่ว่าลูกหลาน
บ่ว่าลูกหลาน ตั้งจิตอธิษฐาน
ตั้งจิตอธิษฐาน
ขอเรื่องใด
ขอเรื่องใด
ก็ขอให้เกิดจริง
ก็ขอให้เกิดจริง
ขอให้มีจริง
ขอให้มีจริง
ขอให้ได้จริง
ขอให้ได้จริง
ขอให้สมมุ่งมา
ขอให้สมมุ่งมา
ปรารถนา
ปรารถนา
ทุกๆประการด้วยเถิด
ทุกประการด้วยเถิด
ขอให้เป็น
ขอให้เป็น
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ณท่านด่วน
ณท่านด่วน
ด้วยเถิด
ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
ครับครับผมมันคาราวะเลยเป็นไง
พุทธคารวตาธัมมคารวตา สังฆคารวตา สิกขาคารวตา สมาธิคารวตา อัปปมาทคารวตา ปฏิสังขาคารวตา โสวจะสัทธาหังวันทานิสัพพทา เจจิคารวตังสุตังเมหังสรณังคัจฉามิ วายังคารวตังสุหังโกมาโยติโหหังกาสังฆาคารวะปฏิตัง พุทธคารวะธัมมคารวะสังฆคารวะ ลูกหลานขอคารวะคุณบิดาคุณมารดาคุณพระชาคุณครูบาอาจารย์ มาตาปิตุปัฏฐานังมาตาปิตุตังสาธุ
สาธุสาธุ
นั่งสามนาทีสี่นาที
เอาทำนี่ละ
ไม่ฮะไปเกาก่อนไปเกาคือมัน
อันนี้
ที่กินกันใช่ปะ
พี่น้อง นี่จุดธูปขอปู่ปีใหม่เนาะค่ะ แนวทางเด้อค่ะ ปีใหม่นี่ให้รับโชครับทรัพย์เนาะค่ะเนาะ หรืองวดนี้ได้ถวายผลไม้ปู่พาใหญ่กว่าเก่าเนาะค่ะ เอาปีใหม่นี้เด้อพี่น้องขอปู่แล้วเนาะค่ะ สี่เจ็ดหนึ่งนะคะ เป็นแนวทางเท่านั้น เมื่อกี้นี่ก็สวดมนต์ข้ามปีเนาะค่ะพี่น้อง แบบกระทัดรัดเนาะ
กระทัดรัด
ค่ะ สวดมนต์ข้ามปี สวดปู่จันทร์ผ้าสวดเนาะค่ะเนาะ ขอโชคขอลาภรับโชครับทรัพย์ปีใหม่มาฮอดแล้วเนาะค่ะ สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะก็ขอให้ร่ำให้รวย ให้โชคให้มานำกันเด้อค่ะ ปีใหม่นี่วันที่สองมกราสองห้าหกเก้าเนาะค่ะพี่น้อง เด้อค่ะเด้อเลขธูปของปู่เนาะค่ะ ในระหว่างที่ สวดมนต์ข้ามปีเนาะค่ะ จุดใดโตนี่เนาะค่ะพี่น้องแคปไว้จดไว้เป็นแนวทางเด้อ โชคโชคมันมาลำลำรวยรวยๆเนาะค่ะงวดนี้เปิดโชคเปิดทรัพย์น้ำปูเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โชคหมานเด้อพี่น้อง สี่เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะปูให้มา ตัวนี้เนาะค่ะ ธูปปู่ปีใหม่นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี สาธุ สาธุ สาธุนะคะ โชคดีมีชัยนำกันค่ะ